ค่ะข้ามไปดูกันที่ศักยภาพการรองรับ อาเซียนนะคะที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะแน่นอนนะคะว่าการขนส่งสินค้าทางเรือก็เป็นอีกช่องทางในการลำเลียงสินค้าระหว่างประเทศนะคะซึ่งท่าเรือน้ำลึกในจังหวัดสงขลาก็เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ก็กำลังมีการเพิ่มศักยภาพทั้งทางด้านอุปกรณ์นะคะแล้วก็เตรียมขยายพื้นที่ไปนะคะเพื่อที่จะรองรับการเปิดประชาคมอาเซียนในปีหน้าติดตามรายงานเพิ่มเติมได้จากรายงานจากคุณสถาปัตย์แผ่ทองค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ท่าเรือน้ำลึกสงขลานะครับจัดได้ว่าเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญมากที่สุดของภาคใต้บ้านเราครับคุณผู้ชมเนื่องจากสินค้าเกษตรแปรรูปโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยางพาราจะใช้ท่าเรือแห่งนี้ในการขนถ่ายสินค้าครับแต่ด้วยข้อจำกัดบางประการนะครับทำให้ท่าเรือสงขลานั้นรองรับสินค้าได้ในปริมาณหนึ่งเท่านั้นดังนั้นการพัฒนาเครื่องจักรที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้าจึงมีความจำเป็นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับสินค้าให้เพิ่มมากขึ้นครับ ท่าเรือน้ำลึกสงขลาได้รับการออกแบบให้เป็นท่าเรืออเนกประสงค์ให้บริการครอบคลุมการขนส่งทางเรือทุกประเภทโดยสินค้าหลักจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ในปีที่ผ่านมามีสินค้าผ่านเข้าออกท่าเรือแห่งนี้ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนตันแบ่งออกเป็นสินค้าขาออกประมาณหนึ่งล้านตันและสินค้าขาเข้าประมาณแปดแสนตันโดยผู้ใช้บริการหลักๆคือจังหวัดต่างๆทางภาคใต้ของไทย คุณวัฒนชัยเรืองเลิศปัญญากุลผู้อำนวยการท่าเรือสงขลาเล่าว่าสินค้าขาออกส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกษตรแปรรูปโดยมีฐานจากยางพาราอย่างเช่นยางน้ำยางถุงมือยางยางแปรรูปและไม้ยาง นอกจากนี้ยังมีปลากระป๋องส่งออกอาหารทะเลแช่แข็งอย่างกุ้ง ในส่วนของสินค้าขาเข้าประกอบด้วยปลาทูน่าแช่แข็งที่ใช้เป็นวัตถุดิบผลิตปลากระป๋องและแท่งเหล็กที่ใช้ในแท่นขุดเจาะ เมื่อเรือบรรทุกสินค้าออกจากท่าเรือสงขลาก็จะไปถ่ายลำที่ประเทศสิงคโปร์ก่อนส่งสินค้าต่อไปยังอเมริกายุโรปออสเตรเลียจีนญี่ปุ่นและกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดของท่าเรือที่ไม่มีปั้นจันหน้าท่าเรือที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เข้ามายังท่าเรือสงขลาจึงจำเป็นต้องมีปั้นจันประจำเรือ และการขนถ่ายสินค้าก็เป็นไปอย่างล่าช้า ทั้งนี้ผู้อำนวยการท่าเรือบอกว่าท่าเรือสงขลามีศักยภาพที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับสินค้าได้มากขึ้นและทำงานได้เร็วขึ้นหากมีการติดตั้งปั้นจันหน้าท่า
คือ capacity ของเราตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าในส่วนคือสินค้าหลักของเราเป็นสินค้าคอนเทนเนอร์นะครับ capacity ของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดแสนตู้ต่อปี โดยใช้ปั้นจั่นประจำเรือนะครับอันนี้ปั้นจั่นประจำเรือเนี่ยมันจะทำงานช้า ทำงานช้า ถ้าเราจะเพิ่ม capacity ของเรานี่เราก็ต้องติดตั้งปั้นจั่นหน้าท่า ซึ่งอย่างน้อยที่สุดไอ้ความสามารถของเรานี่จะเพิ่มขึ้นมาไม่ต่ำกว่าสองเท่า ก็เป็นประมาณ สามแสนกว่าถึงสี่แสน
คุณวัฒนชัยเผยว่ามีการศึกษาความเป็นไปได้ในเชิงเทคนิค วิศวกรรมและการเงิน ไปจนถึงการจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว โดยรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าการพัฒนาท่าเรือสงขลาต่อจากนี้จะใช้ระยะเวลา สิบ ปี แบ่งออกเป็น สอง โครงการ ได้แก่การติดตั้งรางเพื่อรองรับปั้นจั่นหน้าท่าจำนวน สาม ตัว และการลงทุนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆในท่าเรือ เช่น รถยกตู้คอนเทนเนอร์ และเครื่องจักรต่างๆ ในส่วนของพื้นที่รองรับตู้คอนเทนเนอร์นั้น ผู้อำนวยการท่าเรือสงขลาอธิบายว่าจะลดจำนวนโกดังที่มีการใช้ประโยชน์น้อยให้เหลือครึ่งหนึ่ง ซึ่งในอดีตนั้นโกดังเหล่านี้ใช้เป็นที่กักเก็บยางที่รอการขนถ่าย แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้ว และจะมีการย้ายสำนักงานและลานจอดรถไปด้านข้าง เพื่อให้ได้ที่ดินแปลงใหญ่สำหรับทำเป็นลานวางตู้คอนเทนเนอร์ ที่จะรองรับได้มากถึง แปดพัน ตู้ ซึ่งถือเป็นการเพิ่มศักยภาพของท่าเรือสงขลาให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้มากขึ้นในอนาคต สำหรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบในปลายปีหน้า คุณวัฒนชัยเห็นว่าท่าเรือสงขลาจะไม่กระทบมากนักในแง่ของการรองรับปริมาณสินค้า โดยบอกว่าขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้น ก็เพื่อรองรับความต้องการด้านการขนส่งที่เกิดขึ้นจากผู้ใช้บริการภายในประเทศมากกว่า
ผมคิดว่าในส่วนของเราเองเนี่ยผลกระทบค่อนข้างจะน้อยค่อนข้างจะน้อย นะครับเนื่องจากว่าถึงแม้จะเปิด เอ อี ซี แล้วก็ตามเนี่ยการค้าระหว่างทางใต้กับประเทศในกลุ่มอาเซียนอื่นๆผมไม่คิดว่าคงคงจะไม่ได้เพิ่มอย่างปริมาณอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะฮะครับ
ครับผม ผู้อำนวยการท่าเรือสงขลากล่าวเพิ่มเติมว่า หากการพัฒนาและการขยายท่าเรือแล้วเสร็จจะสามารถดึงเรือสินค้าจากแหลมฉบังเข้ามารับสินค้าจากท่าเรือสงขลาแล้วออกเรือตรงไปจีนและญี่ปุ่นโดยไม่ต้องนำสินค้าไปถ่ายลำที่สิงคโปร์อีกต่อไป สิ่งนี้เองที่จะทำให้ท่าเรือสงขลาได้รับการยกระดับให้อยู่ในฐานะที่จะแข่งขันกับท่าเรืออื่นๆในภูมิภาคได้ ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ สถาปัตย์แพทองรายงานจากท่าเรือน้ำลึกจังหวัดสงขลา